เป็นยังไงบ้างครับพี่มีนได้ร่วมงานกับชาวนักแสดงชาวต่างชาติทั้งสามท่าน
ก็ตอนแรกเนี่ยก็ กังวลเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาทางไหนท่าไหน โดยเฉพาะกับแพจินยองที่ต้องเข้าด้วยกันเยอะๆเนี่ยเราก็ศึกษาศาสตร์การแสดงเกาหลีมาพอสมควร ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วพอได้เจอกันจริงๆ ก็ผมว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วเขาก็แบบทุ่มเทเต็มที่กับงานกับผมมากๆด้วยนะครับ จริงๆมีแบบจังหวะผิดคิวเล็กๆน้อยๆด้วยเหมือนกันนะตอนถ่ายทำ
เห็นบอกว่าเราไม่รู้ก่อนตอนรู้นี่เซอร์ไพรส์ไหมคะมี
เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าก็เคยเห็นเขาผ่านทางคลิปผ่านทางอะไรมานะครับจากรายการของเขาก็ได้เจอตัวจริงก็ว้าวเอาไงล่ะทีนี้จะบูลลี่เขาลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับการทำงานมันยากหรือว่ามันง่ายไงบ้างแบบภาษาอะไรอย่างเงี้ยที่เราบอก
ถ้าถามมีนสุดท้ายแล้วพอถึงจังหวะที่เราได้ไปถ่ายทำจริงๆอ่ะก็เหมือนกันแหละครับสุดท้ายแล้วทุกๆงานเราก็เต็มที่แล้วก็ ผ่านมันไปด้วยความพยายามความสามารถของทุกๆคนที่ร่วมใจกันทั้งนักแสดงทั้งทีมงานภาษาถามว่ายากไหมก็ยากแหละแต่เราคิดว่า ความไม่เคลียร์100%แบบมีอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างมีถูกถูกผิดผิดบ้างอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มันก็ขายการรวมตัวกันของนักแสดงจากหลายๆชาติอยู่แล้วฮะ
พอหลายๆชาติมันถือว่าเป็นงานใหญ่ สำหรับเราไหม
ใช่ทุกคนนะผมเดินมาถ่ายเนี่ยพยายามจะเอาสายสะพายใส่บ่าผมนะ
เออ
เป็นทีมไทยทีมไทยตลอดเลยนะก็กลัวเขาจะแซวเอาเหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราทุกคนก็
อ่า โอเค
เต็มที่กับการแสดงด้วยกันนะฮะเอางี้ดีกว่าไม่ได้แคร์ว่ามาจากประเทศไหนหรือว่ามาจากเป็นใครหรอกเราว่าทุกคนก็มา ส่งพลังกัน
Trailer ออกไปแล้วอ่ะกลัวไหมว่าแบบแฟนคลับแพรเขาจะแบบ นะมีนนะอะไรเงี้ย
<laughs> กลัวฮะกลัวแฟนคลับคุณแพรเขาจะเกลียดผมด้วยนะฮะเพราะผมทำร้ายเขาค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมก็กลัวแฟนคลับผมจะกลัวผมด้วยนะฮะหลังจากดูเรื่องนี้เสร็จก็ เป็นแค่การแสดงนะครับผมจริงๆเร็วกว่านั้นครับ
เออไม่ใช่
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นจริงๆดีกว่านั้นเนี่ย
แล้วเวลาเข้าซีนอ่ะคือเราจะต้องเป็นคนแบบว่าโหดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มีติดออกมาข้างนอกบ้างไหมมีเผลอไหม
ไม่ค่อยนะคือหลังจากเราจบซีนอะไรเงี้ยเราก็ต้องคัดตัวเองนะครับผมก็เราว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่นักแสดงควรทำได้ มันเป็น requirement ที่ต้องทำให้เป็นเลยแหละครับคือการตัดการแสดงออกจากชีวิตจริงอะเนาะเราก็ออกมาคุยเล่นกับผู้กำกับกับทีมงาน appreciate ในผลงานได้แต่ว่าอย่าไปยึดติดกับมันนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ดีต่อสุขภาพจิตนะฮะ
กับเรื่องนี้เราคาดหวังขนาดไหนคะมีเพราะว่าพอมีหลายคนอาจจะได้ไปฉายที่อื่นนู่นนี่อีกหลายประเทศเลย
ก็ คาดหวังครับคาดหวังครับอยากให้ชาวต่างชาติได้เห็นผลงานของเราได้เห็นวิธีการนำเสนอแบบภาพยนตร์ไทยอยากให้เห็นความหลอนแบบไทยๆ ด้วยกันนะครับผมก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะไป ไกลได้รับคำชมที่ดีจากทั้งไทยทั้งต่างประเทศไปได้ระดับเอเชียระดับโลกได้ยิ่งดีเลยครับ
เขาอ๋อสุดท้ายเขาแอบย้อนถามเรื่องรับปริญญาค่ะมินค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึกตอนนี้จบไปแล้วจริงๆรับไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับ โอ้ยังเหนียวตัวอยู่ทุกวันนี้นะครับคนเยอะมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาหากันแปลว่ารักผมมากจริงๆนะครับผมมันแน่นมากๆคนเยอะมากๆครับก็ดีใจที่ผ่านวันนั้นมาได้โดยยังไม่ติดโควิดถึงตรงนี้นะฮะ
<laughs> ร้อน อืม
มีของขวัญอะไรพิเศษให้ตัวเองไหมคะเรียนจบ
เออ พอเรียนจบแล้ว
ไม่มีฮะ
เออ
ก็คือผมว่ามันผ่านมานานแล้วแหละมันผ่านมาแบบ2 ปีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ของขวัญคงซื้อไปหลายชิ้นแล้วแหละระหว่างทางนะฮะก็ทำงานต่อแล้วก็นั่นแหละฮะของขวัญที่มีอยู่ก็จ่ายมันให้หมดก่อนนะฮะค่อยไปเริ่มของขวัญชิ้นใหม่ครับผม
อย่างวันนั้นแฟนๆมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรพิเศษไปให้ที่
ผมมีคนมาหาค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็มีคนแบบมอบของหลายๆชิ้นหลายๆอย่างให้เราก็ขอบคุณทุกๆคนที่สละเวลามีค่าสละแรงกาย
อืม
ต้องแบบบางคนต้องฟิตซ้อมเลยนะเพื่อจะมานะครับผมแล้วก็มอบของขวัญน่ารักน่ารักเราเก็บไว้ทุกชิ้นเลยครับขอบคุณทุกๆคนมากๆครับผม
เรียนต่อไหมคะเจซีเรียนต่ออีกไหมคะ
เรียนต่อไหมล่ะฮะ
เอาอีกไหม
พักก่อนเนาะ
<laughs> โอเค
<laughs> ขอบคุณครับดูหนังให้สนุกครับทุกคนดูหนังให้สนุกครับ